แกงเลียงพี่เก็บไว้กินเลยนะ
เอาไปเลย
เพราะมันเหลือนิดเดียว
หืม มันไม่ได้เหลือเยอะใช่ไหม
ใช่พี่เก็บไว้กิน
ได้ได้
เดี๋ยวรอพาไปดูสวนนะคะ พาไปดูสวนหย่อมหน้าบ้านนะคะ อย่าเพิ่งออกนะ <laughs> อย่าเพิ่งทิ้งเรานะ เดี๋ยวพาไปดูเดินเล่นค่ะหน้าบ้าน เดี๋ยวพาไปเดินเล่น เดี๋ยวพาไปเดินเล่นค่ะ ขอสลับกล้องก่อน พาไปเดินเล่นหน้าบ้านนะคะ คืออิ่มมากย่อยแป๊บหนึ่งพุงจะแตก พามาดูสวนค่ะ สวนพี่จิ๋ว พามาดูสวนนะคะ สวนของนางแบบ สวนประมาณนี้ค่ะ สวนหน้าบ้านค่ะ โอเค ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ไม่รู้จักชื่อต้นไม้สักต้นเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้จักชื่อต้นไม้ของพี่เขาเลย นี่นะคะต้นไม้ ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไร แต่ว่า ดูสะอาดตานะคะ โอเคค่ะทุกคน อากาศร้อนนะ เราจะเข้าไปในบ้านละ อากาศร้อนไม่ไหวเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเรากินข้าวนะคะ แล้วก็พาเดินสวน เข้ามาในบ้านแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วร้อนข้างนอก เข้ามาในบ้านแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะจบไลฟ์แล้ว เพราะว่า จะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ จะออกไปข้างนอกแล้วค่ะ เช็ด คนขอวางกล้องก่อน จะทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวออกจากนอกบ้านเลยค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยววันหลังจะมาไลฟ์อีก ไลฟ์ยังไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ไลฟ์ ครั้งแรกเลยค่ะ ปกติก็จะลงแค่ วิดีโอ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ปิดยังไงวะ